พี่พบแม่นวลมานั่งเรือด่วนสายบ้านแพน เราต่างรักกันเหมือนแฟน ที่เรือด่วนแล่นคิดถึงเมืองปทุม เรือด่วนแล่นไปเหมือนหัวใจพี่ตกหลุม พี่หลงรักแม่เนื้อนุ่ม แม่ค้าสาวชาวบ้านแพน ไม่เห็นเนื้อนวลที่นั่งคร่ำครวญใจหมุนเวียน คอยดักน้องที่ท่าเตียน ทุกเที่ยวเรือเปลี่ยน ไม่เห็นหน้าเธอ ฝากจดหมายนายท้ายเรือให้เสมอ หลงคอยคอยน้องเกอ ก็หลงคอยเธอท่าเตียนทุกวัน อากาศยามค่ำมาพี่น้อง